คนได้บางคนทำงานประจำ สัปดาห์ละ2คลิปก็พอ ความต่อเนื่องเดี๋ยวเราจะไปต่อเดี๋ยวเราจะไปต่อ นี่คือ1วันต้องลงอะไรบ้าง โอเคนะ ถ้าเป็นมือเก๋า มือเก๋านี่ไหนเขียนอันนี้คือ เริ่มมีผู้ติดตามแล้ว ผู้ติดตาม เริ่มมีผู้ติดตามแชร์ยังในทุกคน ให้ไลฟ์ด้วยไลฟ์เนี่ยคุณควรประมาณ2ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าไม่ได้ขายของอันนี้สายสร้างตัวตนนะ สายขายของเขาไลฟ์ขายทุกวันอยู่แล้ว2ครั้งต่อสัปดาห์ เพราะคนที่มีผู้ติดตามคุณจะขายของได้จากการไลฟ์ไง โอเคไหม ทุกคนแชร์ยังเนี่ยอย่าดูเพลินนะนี่แค่ข้อแรก คนละแชร์โห30แชร์ไปส่วนในข้อดีกว่า <laughs> คนละแชร์จ้าถ้าอยากไปต่อเพราะนี่แค่ข้อแรกเองนี่ทั้งหมดนี้คือข้อที่1โอเคไหมแล้วทำไมมือใหม่นิดหน่อยถึงให้ลงรีวเพราะตอนเนี้ย แอปฟ้าเนี่ยมันดันรีว ดันรีวก็คือจะให้มีผู้ติดตามใหม่ๆมาจากรีวหรือโพสต์ที่ไวรัล แต่มือใหม่ไม่ได้ทำโพสต์ไวรัลได้ทุกคนนี่ถูกไหม โอเคไหมมันจะเพิ่มผู้ติดตาม